สวัสดีครับ หวยฮานอยแม่นบ่อมาแล้วนะครับผม อ่าก่อนอื่นเรามาตรวจหวยงวดวันที่ ยี่สิบหกทับสี่ทับหกสาม นะครับผม เลขที่ออกก็คือ หกหกเจ็ด เลขสองตัวก็คือ หกแปด นะครับผม อ่างวดนี้ก็เข้าอีกแล้วนะครับ เข้าเด่นนะครับ เลขวิ่งนะครับ เด่นหกนะครับผม ส่วนเลขสองตัวนี้ก็คือ เข้าเลขท้ายตรงๆเลยนะครับผม หกแปด นะครับผม แล้วก็ เลขบนนี่ตัวกลับนะครับ เจ็ดหก นะครับผม อขอแสดงความยินดีกับเพื่อนๆผู้โชคดีด้วยนะครับ อาอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับ แจ้งเตือนนะครับ เพื่อไม่ให้พลาด คลิปดีๆนะครับผม เพราะว่าผมลงคลิปไม่เป็นเวลานะครับผม อขอบคุณมากครับ ต่อไปเป็นแนวทางหวยฮานอยแม่นบ่อ งวดวันที่ ยี่สิบเจ็ดทับสี่ทับหกสาม นะครับ อันนี้ให้เป็นงวดที่ ร้อยหนึ่งนะครับผมเลขวิ่งนะครับ เด่นเจ็ดรองสองนะครับ เน้นเจ็ดสอง สามหก สองหนึ่ง แปดเจ็ด เจ็ดเก้านะครับ ส่วนเลขกันนะครับ ศูนย์สาม เจ็ดสี่ สองสาม เจ็ดห้า และก็สี่สองนะครับผม ให้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยนะครับ อขอให้เพื่อนๆโชคดีครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ